เรากำลังเผชิญกับวิกฤตอันใหญ่หลวง ที่นักการเมืองไม่มีวันแก้ไขได้ นักวิทยาศาสตร์ก็ไม่อาจเข้าใจ หรือแก้ไขวิกฤตนี้ได้ โลกธุรกิจ ซึ่งเป็นโลกแห่งเงินตรา ก็แก้ไขไม่ได้เช่นกัน จุดหักเหไม่ได้อยู่ที่การเมือง ศาสนา หรือโลกวิทยาศาสตร์ แต่อยู่ในจิตสำนึกของพวกเรานี่เองโลกคือคุณ ตัวคุณคือปัญหา ปัญหาไม่ได้แยกแตกต่างไปจากตัวคุณ โลกเป็นสภาพที่สะท้อนออกมาจากตัวคุณ โลกไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้จนกว่าคุณจะเปลี่ยนการก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างถอนรากถอนโคนในมนุษย์คนหนึ่งหรือกับตัวคุณเอง จะนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงในโครงสร้าง และสภาพของสังคมจากรากฐานอย่างเป็นไปเองตามธรรมชาติ แต่ต้องเริ่มจากภายในจิตใจ ไม่ใช่เริ่มจากภายนอกเราจะเดินทางไปด้วยกันเป็นการเดินทางเพื่อค้นให้พบซอกมุมที่เร้นลับที่สุดของจิตใจเรา การเดินทางเช่นนั้น เราต้องไปอย่างเบาสบาย เราไม่อาจแบกความคิดเห็น อคติ และข้อสรุป สิ่งเก่าๆทั้งหลายที่เราได้สั่งสมมานานนับ สองพัน ปี หรือมากกว่านั้น ขอให้ลืมทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณรู้เกี่ยวกับตัวคุณเองลืมทุกสิ่งที่คุณเคยคิดเกี่ยวกับตัวคุณ เราจะเริ่มต้นเสมือนว่า เราไม่รู้อะไรเลยทั่วทั้งโลกบูชาความสำเร็จ คุณถูกปลูกฝังมาให้เทิดทูนความสำเร็จ ความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ที่ได้มามีความทุกข์เศร้าอันใหญ่หลวงรวมอยู่ด้วยเสมอ คุณต้องเริ่มต้นใหม่หมด นั่นหมายถึงการปฏิวัติอย่างถอนรากถอนโคน ไม่ใช่การปฏิวัติชนิดนองเลือด ซึ่งแก้ปัญหาอะไรไม่ได้เลย แต่เป็นการปฏิวัติทางความคิด ความรู้สึก และคุณค่าการปฏิวัติอย่างถอนรากถอนโคนเช่นนั้น จะเกิดขึ้นได้โดยคุณและผมเท่านั้น การปฏิวัติที่จะสร้างปัจเจกชนคนใหม่ที่มีเอกภาพ ต้องเริ่มจากคุณและผม สิ่งที่เราทำได้ หากเราเป็นผู้มีสติปัญญา คือการรับมือกับปัญหานั้นด้วยตนเองในปัจจุบันขณะ ปัจจุบันขณะเป็นอมตะเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น ไม่ใช่ในอนาคต ผมต้องใส่ใจต่อปัญหาอย่างเต็มเปี่ยม เดี๋ยวนี้ การจะยุติสงครามด้านนอก คุณต้องเริ่มด้วยการยุติสงครามภายในตัวคุณ พวกคุณบางคนอาจจะพยักหน้าและพูดว่า ผมเห็นด้วย แต่เมื่อเดินออกไป คุณก็ทำเหมือนเดิมอย่างที่เคยทำมาแล้วนับสิบหรือยี่สิบปีเรามองไปยังผู้อื่นและสังเกตผู้อื่นลอดผ่านกำแพงนั้น เรารักษากำแพงนั้นเอาไว้เสมอ และแอบอยู่ด้านหลังมันตลอด ไม่ว่าจะเป็นกำแพงทางจิตใจ ทางวัตถุ ทางเศรษฐกิจ หรือกำแพงชาตินิยม เรามีชีวิตที่ปิดล้อม เพราะมันน่าพึงพอใจมากกว่า เราคิดว่ามันมั่นคงปลอดภัยยิ่งกว่า เป็นความจริงว่า พวกเราเป็นมนุษย์ที่รุนแรง ตั้งแต่วัยเด็ก เราถูกเลี้ยงดูมาให้รุนแรง ให้แข่งขันกันอย่างโหดร้าย แต่เราไม่เคยยอมรับความจริงนี้ภายใต้ผืนผ้าคำขวัญเพื่อสันติภาพนั้น มีความรุนแรงอยู่ มีความทุกข์ระทม มีผู้คนที่อดอยากหิวโหยนับล้านล้าน มีสงคราม มีความสับสนสุดขีด และความรุนแรงอย่างมหันต์ การหลบหนีความเป็นจริงทุกรูปแบบ เป็นที่ยอมรับว่า เป็นเรื่องปกติของชีวิตถ้าหากเราสามารถค้นพบแสงสว่างในตัวเราเอง อันเป็นวิถีชีวิตที่ไม่มีความรุนแรงใดๆเลย เป็นวิถีชีวิตแห่งศาสนาอันสูงสุด ดังนั้นจึงปราศจากความกลัว เป็นชีวิตที่มั่นคงในจิตใจ ไม่อาจถูกกระทบจากเหตุการณ์ภายนอก ผมคิดว่า นั่นเป็นชีวิตที่ทรงคุณค่าอย่างใหญ่หลวง มนุษย์ทุกคน ต่างต้องการมีชีวิตที่มั่นคงปลอดภัย นั่นเป็นธรรมชาติ เป็นการตอบสนองโดยสัญชาตญาณที่ต้องมีอาหาร เครื่องนุ่งห่ม และที่อยู่อาศัย มนุษย์ทุกคนในโลกนี้ นับแต่คนที่ไม่รู้อะไรเลย ไปจนถึงคนรู้มากที่สุด ล้วนต้องการความมั่นคงปลอดภัย ทั้งภายนอก และภายในจิตใจ คุณยึดติดกับบ้านของคุณ ยึดติดกับตำรับตำราของคุณ ยึดติดบุคคลที่คุณชื่นชอบ พระเจ้า ข้อสรุป ความผูกพัน ความเศร้าโศกของคุณ เพราะคุณไม่มีอะไรอื่นเลย ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทำ จึงนำความทุกข์มาให้ ทั้งหมดของชีวิต คือการหลบหนีจากความกลัว พระเจ้าของคุณ ศาสนจักรของคุณ ศีลธรรมของคุณ ล้วนอยู่บนพื้นฐานของความกลัว และเพื่อเข้าใจทั้งหมดนั้น คุณต้องเข้าใจว่า ความกลัวเกิดขึ้นได้อย่างไร ความกลัวเกิดขึ้นเมื่อความคิด ย้อนไปถึงสิ่งที่เคยเกิดขึ้นในอดีต หรือคิดไปถึงเหตุการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต ความคิด คือสาเหตุของความกลัว ไม่มีการหลบหนีที่ประเสริฐสูงส่ง การหลบหนีทุกรูปแบบเหมือนกันหมด ตั้งแต่ความมึนเมา ไปจนถึงพระเจ้า เพราะคุณ หลบหนีจากสภาพที่เป็นอยู่จริง ซึ่งคือตัวเราเอง ความยากไร้ภายในจิตใจของเรานั่นเอง คุณไม่เคยมองดูความกลัวใช่ไหม คุณไม่เคยพูดว่า ฉันกลัว ขอให้ฉันลองเฝ้าดูมัน คุณเคยทำอย่างนั้นบ้างไหม หรือคุณบอกว่า ฉันกลัว ฉันจะเปิดวิทยุฟัง หรือไปโบสถ์ หรือหยิบหนังสือมาอ่าน หรือหันไปพึ่งพาความเชื่อ ซึ่งเป็นการเคลื่อนห่างออกไป ดังนั้น คุณจึงไม่เคยมองดูความกลัว คุณไม่เคยสื่อสารกับมันโดยตรง คุณไม่เคยสัมผัสมันอย่างตรงไปตรงมา การมองดูความกลัวโดยไม่เรียกชื่อมัน ไม่วิ่งหนีมัน ไม่พยายามเอาชนะมัน เพียงอยู่กับมัน โดยไม่เคลื่อนห่างจากมันเลย ลองทำดู ถ้าคุณทำเช่นนั้น คุณจะเห็นสิ่งที่แปลกประหลาดเกิดขึ้น การยอมรับเป็นทัศนคติของจิตใจ ส่วนการเข้าใจนั้นคือการเห็น คือการหยั่งรู้ในระดับลึกที่สุด แล้วเป็นอิสระ มันง่ายมากจริงๆ แต่คุณทำให้เป็นเรื่องซับซ้อน คุณไม่ปล่อยให้ชีวิตวาดภาพ คุณยืนกรานที่จะวาดมันเองในวิถีของคุณ